สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมก็จะกลับมานำเสนอรองเท้าที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่รายการนั้นมากด subscribe กันก่อนนะครับ กดไลค์กันด้วย คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สิ่งที่สนใจชื่นชอบอะไรไม่ชอบอะไรยังไงมาแชร์กันได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอรองเท้ารุ่นที่ hype มากๆเลยนะชั่วโมงนี้นะครับ เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เลย แน่นอนว่าเป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ นอกจาก Nike Dunk ครับ นี่นะครับเป็น Nike Dunk ที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่ตัวแพ็กเกจเนี่ยก็มีความคลาสสิกแล้วนะฮะ ถ้าโดยความรู้สึกนะฮะที่สัมผัสตัวกล่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีความเล็กกว่าตัวรองเท้ารุ่นอื่นๆนะครับ เมื่อเทียบกันถ้าเทียบกับจอแดนเอยหรือว่าเป็นตัวรองเท้ารุ่น basic อื่นๆเอยของ Nike นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น Nike Dunk Low Retro นะครับ มาพร้อมกับคู่สีสุดฮิตเลยนะครับ จริงๆนะช่วงเวลาเดียวกันเนี้ยมันมีคู่สีที่ออกมาพร้อมๆกันเนี่ยหลายตัวเลยนะครับ มีตัวที่เป็นสีแดงเทานะครับ แล้วก็เป็นสี UNC นะฮะ ซึ่งแต่ละสีเรียกว่าราคาเนี่ยขึ้นไปจากราคาป้ายสูงมากๆเลย ซึ่งราคาป้ายของรองเท้า Nike Dunk ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 3,600 บาทนะครับ แต่ว่าราคา resale เนี่ยก็ up ไปเป็นเท่าตัวนะครับ นี่เป็นตัวที่ผมได้มาก็คือสี black and white เลยนะครับ เป็นคู่สีที่คลาสสิกสามารถ mix and match ง่ายๆเลยนะครับนี่แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัว detail ของรองเท้าเนี่ยเรามาทราบถึงประวัติความเป็นมาของรองเท้ารุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับหลายท่านเนี่ยก็น่าจะรู้แหละว่าตัว Nike Dunk เนี่ยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเก่าเก๋าคลาสสิกออกมาตั้งแต่ปีช่วง 80 นะครับ ออกมาเรียกว่าไล่ๆกับยุคของจอแดนเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยรูปทรงที่คล้ายคลึงกันอย่างนี้ ซึ่งคนออกแบบก็คือคนเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็คือคุณปีเตอร์มัวนั่นเองนะฮะที่ตอนนั้นเนี่ยเขา launch ตัว Nike Air Jordan 1 นะครับในช่วงปี 1985 นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหลังจากนั้นเนี่ยทาง Nike เองก็ อยากจะพัฒนารองเท้าสำหรับเล่นบาสเกตบอลนะครับ โดยเขาเจาะตลาดไปที่กลุ่มของ University Basketball นะครับ ซึ่งเป็นบาสเกตบอลดิวิชั่น1ของนักศึกษานะก็จะมีหลาย ๆ ทีมหลาย ๆ มหาลัยนะครับ และแน่นอนการ match คู่สีต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นกติกาของทางสมาคมเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยทาง Nike เองก็เข้ามา support เหล่ามหาลัยต่างๆนะครับ โดยการออกคู่สีที่ match กับเครื่องแต่งกายชุดแข่งของเขานะครับ คู่สีต่างๆมันจะเป็นชื่อเรียกของมหาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีมิชิแกน สี Kentucky สี Iowa สี Georgetown โดยคุณปีเตอร์มัวเนี่ยก็นำเอารองเท้าทั้ง 3 รุ่นมาผนวกเข้าด้วยกันก็คือรุ่น Legend รุ่น Terminator แล้วก็ Air Jordan 1 นะครับ จนกระทั่งเป็นตัวเนี่ย Nike Dunk นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า College Color High นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Dunk นั่นเอง โดยในตอน launch ออกมาครั้งนั้นน่ะมีการใช้ชื่อแคมเปญว่า Be True to Your School นะครับในปี 1985 นั่นเอง เรียกว่าเป็นเหมือนการตลาดที่เรียกได้ว่าให้แฟนๆเนี่ย ที่เชียร์มหาลัยนั้นๆ ซื้อมาใส่ด้วย เรียกว่าเป็นเทคนิคการตลาดที่สร้างยอดขายได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน และแน่นอนว่าณช่วงปีที่ผ่านมา 2020 เนี่ยก็มีการ reissue รองเท้าออกมาหลายคู่สีด้วยกันเลยนะครับ ที่อิงกับยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว High หรือตัว Low นั่นเอง แต่ถ้าเป็น Original เนี่ยก็จะเป็นตัว High นะครับ และนอกจากการใส่เล่นบาสเกตบอลแล้ว ก็มีการเรียกว่ามีกลุ่มคนนะครับที่เล่นสเก็ตบอร์ดก็นำเอารองเท้าเนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งจอแดน1หรือว่าจะเป็นตัว Dunk เนี่ยมาใส่เล่นสเก็ตนะครับ ซึ่งก็มี performance ที่ดี support เหล่ากลุ่มคนนั้นได้อย่างดีเลยทำให้ได้รับความนิยมในวงกว้างไปอีกนะครับทำให้ภายหลังเนี่ยทาง Nike ก็ได้เอารองเท้ารุ่น Dunk เนี่ยมาพัฒนาต่อให้กลายเป็นรองเท้าสำหรับเด็กสเก็ตสำหรับคนที่เล่นสเก็ตเลยก็คือเป็นลาย Nike SB นั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่ามีความน่าสนใจมากมายเลยหลาย ๆ รุ่นที่ทาง Nike SB เนี่ยทำ collab กับร้านสเก็ตบอร์ดชื่อดังไม่ว่าจะเป็นสี Tiffany นะครับ ตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ hype มาก ๆ เลยในช่วงเวลาที่เพิ่ง launch ออกมาใหม่ หรือแม้กระทั่งรุ่นที่ทำร่วมกับทาง Jeff Staple นะครับ ก็เรียกว่าเขย่าวงการสนีกเกอร์เลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยมาแย่งหาซื้อกันจนเกิดกลายเป็นจลาจลเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกว่า ปัจจุบันนะครับ กลายมาเป็นรองเท้าอยู่ในกระแสอีกครั้งหนึ่ง โดยส่วนตัวที่ตามดูกระแสเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผมว่าจุดที่ทำให้ตัวกระแส Dunk กลับมาจริงๆเลยเนี่ยก็คือตัวที่ Travis Scott ทำกับ Nike นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นตัวจุดกระแสความนิยมให้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งโดยปกติเนี่ยทางคุณ Travis Scott เนี่ยเขาก็ใส่ Nike Dunk รุ่นเก่าๆอยู่แล้วตามสื่อนะครับตามปาปารัสซี่ที่ถ่ายออกมาก็จะมักจะเห็นเนี่ยเขาใส่ตัว Nike Dunk นะครับ แล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ launch ออกมาเป็นรุ่นที่ทำ collab ร่วมกันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีdetail ความเจ๋งอยู่ที่ว่าเมื่อคุณใส่ไปเล่นสเก็ตเตะสเก็ตให้มันลอกออกมาก็จะเห็นลายที่อยู่ข้างในด้วย ทีนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปครับ ย้อนกลับมาที่รองเท้าที่อยู่ในมือผมคู่นี้นะครับ ก็คือตัว Nike Dunk Retro นั่นเอง เรียกว่าตอนที่ออกมานะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามีคู่สีให้เลือกทั้งแบบสีแดงเทา สี UNC นะครับ สีฟ้าขาวนะครับ แล้วก็เป็นคู่นี้ที่เป็นสีดำขาวนะครับ ซึ่งโดยความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยจะมี ครบเลยสำหรับไซส์ผู้ชายไซส์ผู้หญิงและไซส์เด็กนะฮะเรียกว่าออกมาครบหลายๆไซส์เลยออกมาค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำแต่ก็ยังไม่เพียงพอความต้องการของท้องตลาดนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านก็กดไม่ทันโดยเฉพาะผมก็ไม่สามารถกดได้ทันเช่นเดียวกันก็ต้องใช้บริการจากคุณพ่อค้าจาก Facebook นะฮะซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณที่ได้ขายรองเท้าให้ผมนะฮะซึ่งผมก็ถามเรื่อง ทำยังไงให้กดรองเท้าทันนะครับ
โอเคครับ วันนี้ผมก็มารับรองเท้านะครับ เป็น Nike Dunk นะฮะ ก็ได้มาจากทาง ที่รู้จักทาง Facebook นะครับ วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยก็เลยอยากจะ สัมภาษณ์สอบถามนะครับว่า มีเทคนิคในการกดรองเท้ายังไงให้ทันให้ได้นะครับ
อันนี้ส่วนตัวผมก็ กดหลายที่ฮะแต่ก็ไม่ได้เน้น
อือฮึ
raffle มาเพราะไม่ค่อยมีดวงหรอก <laughs> เออ
อืมใช่เพราะผม raffle ผิดที่ผมก็ไม่เคยได้เลย
ใช่
น้อยมาก
นานๆได้ทีไม่ค่อยอันนี้มากแต่ถ้าเป็นกดส่วนใหญ่กด
ครับ
Nike
ก็คือใน nike.com ปกติ
มันก็ ใช่ใช่ครับที่เขาก็
นะครับ
บ่นๆกัน <laughs> ในหลายๆที่เนาะว่าทำไมได้
อืม ตื่นกี่โมงเอาอย่างนี้ดีกว่ารองเท้าวางจำหน่าย9โมง ตื่นกี่โมงครับ
ถ้าให้ตื่นอ่ะผมตื่นก่อนอยู่แล้วเพราะต้องไปทำงานแต่ว่าเรื่องกดอ่ะผมก็
อา
standby รอมัน9 โมงปกติอะฮะ
ใช้คอมกี่เครื่องครับ
แค่คอมเครื่องเดียวแต่ว่า ใช้ ให้หลายคนกด
มีคนเหมือน
<chuckles>
บอกว่ากดผ่านมือถือจะมีโอกาสได้ง่ายกว่ากดผ่านคอมอันนี้เกี่ยวข้องอะไรไหมครับ
เกี่ยวไหมอาจจะส่วนหนึ่ง
อืม
ครับเพราะว่า
เพราะ อือฮึ
4G เราใช้คนเดียว
อา
มันก็ไม่ได้เกี่ยว
มันดึงไม่ดึงเน็ตกัน
ใช่ถ้าเกิดใช้ในแบบ ถ้าอย่างผมออฟฟิศเนาะมันเป็นวง LAN อย่างเงี้ย
อะฮะ
มันก็ใช้หลายคน
ครับ โอเค
แต่ถ้าเป็น 4G มันก็ คลื่นใครคลื่นมันอะเครื่องใครเครื่องมันมันก็เรากดอันเดียวมันก็ไม่เป็นไรอะ
ครับ
ครับไม่โดนบล็อกไม่โดนอะไรมันก็อยู่งั้น
อืม
ครับ
ประมาณนั้นจริงๆก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแล้วก็เทคนิคการใช้คอมพิวเตอร์ใช้มือถือใช้อะไรต่างๆเนาะมันแล้วแต่ดวงด้วยแหละ
ถ้าเว็บไทยก็ต้องดูตามๆเอาบางทีเราก็ไม่รู้
โอเค ครับ
ครับ
ได้
Nike ก็ดวง
ครับ
<chuckles> ดวงใครดวงมันเลย
นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นบทสัมภาษณ์พูดคุยนะครับเรียกว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันกับทาง ผู้ที่ขายรองเท้าให้ผมนะครับซึ่งคนที่กดได้นี้ต้องนอกจากดวงแล้วเน็ตก็ต้องแรงด้วยนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ส่วนตัวรองเท้าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็น Nike Dunk นะครับ มาดูรายละเอียด detail กันผมชอบมากเลย ตัวหนังเนี่ยมันก็จะมีความแข็งเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าใส่ไปนานๆเนี่ยมันก็จะนิ่มลงนะครับ แล้วก็จะมี texture ความยับความอะไรตามกาลเวลานะครับ ข้างในก็มีการซับที่ดีเลย รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังชนิดเดียวกันเลยทั้งตัวสีขาวและสีดำ swoosh ต่างๆ การเดินด้ายก็จะมีการใช้ด้ายที่เป็นสีเดียวกับทางตัวรองเท้า Color Block เลยนะครับ ตัว Nike ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นการปักนะครับเข้าไป ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีความคล้ายๆกับตัวจอแดนเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัว SB เนี่ยมันก็จะมีความหนาความบวมนะครับ รวมถึงเชือกเองก็จะมีความแตกต่างกันไปกับตัว SB ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกแบนนะครับ ตัวพื้นก็จะเป็นพื้นแบบ คล้ายๆกับตัว Jordan 1 นะฮะ มีเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสี midsole ที่เป็นสีขาวนะครับ หลายๆท่านอาจจะมีคำถามอีกว่า เฮ้ย แล้วมันต่างกับตัว Jordan 1 Low ยังไง เห็นราคาก็แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะว่าความ hype เนี่ยมันต่างกัน ดังนั้นผมเอามาให้ดูเทียบกันเลยนะครับ นี่สำหรับตัว Air Jordan 1 Low นะครับ กับตัว Nike Dunk นะครับ นี่ให้เห็นชัดๆนะครับ มันมีความแตกต่างกันโดยสายตาเนี่ย material ตัวลิ้นรองเท้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีเหมือนการเย็บเป็น ชั้นๆให้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว จอแดนเนี่ยจะไม่มีนะฮะ ก็จะเป็นเรียบๆไปนะครับ พร้อมกับโลโก้ Jumpman นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Nike Swoosh นะครับนี่ ส่วนตัว Nike Jordan 1 เนี่ยก็จะมีหมายเลข 23 คาดตรงกลางด้วยนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น Nike แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นสัญลักษณ์ Jordan Wing นะฮะ ที่เป็นการเย็บลงไปนะครับ ตัว swoosh ที่คาดมาตรงนี้ detail ตรงนี้จะมีสีคาด อย่างที่บอกครับว่าตัว Dunk เนี่ยเกิดมาทีหลังของ Jordan 1 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนหยิบยืมรายละเอียด detail ต่างๆ เข้ามาผสมผสานกันจนกระทั่งกลายเป็นตัวเองนะครับ เป็น Dunk อย่างที่เห็นณปัจจุบันที่สุดเรียกว่าเป็นรุ่นที่ hype มากๆ ออกมาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่สีใดๆก็ตามนะครับ เรียกว่า เป็นการ ไม่ง่ายเลยที่จะ หามาสวมใส่ในราคา retail นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมีโอกาสได้ เอามารีวิวนะครับ มาให้ชมกัน เดี๋ยวยังไงมีภาพการใส่ on feet ให้ดูด้วยตามไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง ได้เห็นการสวมใส่แล้ว mix and match แล้วก็เป็นรองเท้าที่ต้องบอกเลยว่าสวมใส่ง่ายนะฮะ ผมว่าคู่สีขาวดำเนี่ยเป็นสีที่แบบ basic ที่สุดแล้วสำหรับการ mix and match นะครับ การที่ใครที่อยากจะหามาสวมใส่บอกเลยว่าอาจจะต้องใช้ดวงบวกกับความแรงของเน็ตนะฮะ หวังว่าหลาย ๆ ท่านจะมีโอกาสได้หามาใส่กัน เรียกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ hype สุด ๆ แล้ว ทาง Nike เองมีสารคดีด้วยนะครับ เป็นเหมือน documentary ที่นำเสนอ culture จุดกำเนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับของ Nike Dunk แล้วก็เอามาเสนอให้ดูเป็นตอนสั้นๆ หลาย ๆ ตอนนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามที่เว็บไซต์ของ Nike ได้นะครับ และแน่นอนว่าในอนาคตก็จะมีคู่สีที่น่าสนใจออกตามมาอีกมากมายแน่ ๆ เอาเป็นว่าแค่ดูใน calendar ที่จะออกมาเนี่ยก็เรียกว่าโอ้ เตรียมกระเป๋าฉีกกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์คอมเมนต์กันเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ กลับมาพบกันใหม่ตอนหน้า รับรองว่าจะนำรองเท้าที่น่าสนใจมาเสนอเช่นเคยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ